สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะมารีวิวเปลี่ยนเลนส์กระจกกล้องหลังของ Huawei P สี่สิบ นะคะ ไม่ว่ารุ่นไหนนะคะ มันจะมีเลนส์กล้องหลังนะคะ อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งมันชอบหลุดกันบ่อยมากๆนะคะ หลังจากหลุดไปเนี่ย มันก็จะทำให้กล้องหลังนะคะ เวลาถ่ายภาพออกมา มันจะไม่ชัดนะคะ ถ่ายออกมาแล้วเบลอ หรือว่าถ่ายออกมาแล้วมันไม่ชัดเลยนะคะ มันมัวไปเลย โอเค เราดูส่วนของอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเลนส์กล้องหลังอัน อันใหม่นะคะ ที่เปลี่ยนเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ เลนส์กระจกกล้องหลังอันใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันเก่านะคะ อันนี้เป็นเลนส์กระจกอันเก่านะคะ ที่มันแตก ก็คือมันแตกละเอียดไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ย กล้องหลังเป็นยังไงนะคะนี่นะคะ นี่นะคะกล้องหลัง นี่วิดีโอนะคะ กล้องวิดีโอ กล้องมือโปรนะคะ อันนี้กล้องถ่ายภาพนะคะ รูปภาพ อันนี้จะเป็นกล้องถ่ายบุคคล แล้วก็กล้องกลางคืน แล้วก็รูรับแสงนะคะ นี่ กล้องยังโฟกัสอยู่นะคะ ตอนนี้กล้องยังไม่มัวนะคะ ยังสามารถโฟกัสได้นะคะ ไม่มีอาการมัวนะคะ แต่ถ้าเลนส์กล้องหลังแตกแล้วปล่อย มันก็จะทำให้กล้องหลังอะค่ะ มัวหรือว่าถ่ายรูปออกมาไม่ชัดนะคะ หรือว่าถ่ายรูปออกมาแล้วมันเบลอนะคะ ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ทางที่ดีก็ควรเปลี่ยนนะคะ ถ้าเลนส์กล้องหลังมันแตก นี่ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนเลนส์กระจกกล้องหลังนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ